นิทานก่อนนอน ตอน คนโง่กับคนมีปัญญา ในเมืองซีอานมีชายอยู่สองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งสองคนมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอ ยกเว้นแต่ตอนอยู่ที่บ้านเท่านั้นที่แยกจากกัน แต่อย่างไรก็ดีทั้งสองคนนั้นเป็นคนที่มีสติปัญญาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันนั้น ผู้คนมักจะสามารถแบ่งแยกได้ว่าคนโง่กับคนฉลาดนั้นมีความแตกต่างกันเพียงใด นั่นก็เป็นเพราะความหยิ่งยโสและความอ่อนน้อมถ่อมตนของแต่ละคนนั่นเอง ชายคนแรกนั้นเป็นผู้ที่โง่เขลา เวลาไปเจอกับผู้อื่น มักจะทำท่าหยิ่งยโสอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครก็ตาม ทราบมาว่าฝีมือการแต่งกลอนของท่านนั้นไม่เป็นรองใคร พ่อค้าคนหนึ่งพูดกับชายคนแรก แน่นอนล่ะ ว่าแต่ว่าท่านเองก็เป็นเพียงพ่อค้า หากว่าข้านั้นร่ายกลอนให้ท่านฟังท่านจะรู้ซึ้งถึงบทกลอน หรือข้าว่าอย่าเลย จะเป็นการเสียเวลาทำการค้าของท่านเปล่า ชายคนแรกกล่าว และเมื่อเขาว่าเขาร่ายกลอนให้พ่อค้าฟัง กลอนนั้นก็ไม่ได้เป็นกลอนที่เลิศเลออย่างที่เขาบอกเลยแม้แต่น้อย แต่ในทางตรงกันข้าม ชายคนที่สองนั้นเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน หากว่ามีใครมาชื่นชมถึงบทกลอนของเขา เขาก็จะกล่าวว่า ท่านกล่าวกล่าวหนักไปแล้ว บทกลอนของข้านั้นเป็นบทกลอนที่ไพเราะ เป็นเพียงกลอนที่ออกมาจากหัวใจของข้าเท่านั้น และเมื่อเขาได้ร่ายบทกลอนของเขา บทกลอนของเขาก็เต็มไปด้วยความหมาย และฟังไพเราะเสนาะหูยิ่งนัก ดังนั้นเมื่อสองคนนี้อยู่ด้วยกัน เหล่าชาวเมืองก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างคนโง่กับคนฉลาดได้เป็นอย่างดี อย่างชัดเจน และไม่ต้องมานั่งคิดว่าเป็นคนโง่อย่างไร ส่วนคนที่ฉลาดเฉลียวนั้นมีลักษณะเช่นใด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่รอบรู้มักจะถ่อมตน ส่วนคนที่เขลามักจะหยิ่งยโส